นี่นะพี่ ที่ผมมาดูไว้นี่นะ แต่ผมต้องมา จุดธูปขออนุญาตเขาก่อนกลางคืนผมจะมาเอา เนี่ย ที่เรามองเห็นดำๆเนี่ย แต่ผมต้องเอาธูปมาจุด ขออนุญาตเขาก่อน ถึงจะมาขุดเอาได้มาเอาเฉยๆไม่ได้ เนี่ยเล็กๆเนี่ย นี่นะพี่